สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาอัปเดตกองทุนที่ซื้อแล้วก็มาซื้อกองทุนในรอบเดือนตุลาคมนะครับ ใครที่ตามคลิปผมอยู่จะรู้ว่าผมจะทำคลิปการซื้อกองทุนเดือนละ 500 ถึง 1,100 ทุกๆเดือนนะครับ แล้วก็จะคอยอัปเดตให้ดูนะครับ ในรอบเดือนตุลานะครับ ผมยังไม่ได้ทำคลิปอัปเดตเรื่องของกองทุนที่ผมซื้อใน กองทุนทั่วไปนะครับ เดือนละ 500 ถึง 1,100 นะครับ เดี๋ยววันนี้มาอัปเดตกันแล้วก็มาซื้อกองทุนเพิ่ม 500 บาทนะครับ มาดูกันนะครับ ก่อนอื่นก็ไปที่ MyPort นะครับ มาดูกองทุนที่ซื้อนะครับตอนนี้ก็มียอดกองทุนอยู่ที่ 3,100 บาทนะครับ ต้นเนี่ยอยู่ที่ 3,000 นะครับ แล้วก็ ยอดกำไรมาอยู่ที่ 100 บาทนะครับ ตัวนี้เป็น K China นะครับ ตัวนี้ตอนแรกติดลบนะ เหมือนจะเด้งขึ้นมา ผมไปดูกราฟวันนี้นะครับ เด้งขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ เมื่อวันก่อนยังติดลบอยู่เลยนะครับโอเคนะครับ ไม่เป็นไร ส่วนตัวนี้ก็บวก 35 บาท ตัวนี้เป็นกองทุนที่ผมสับเปลี่ยนนะครับ SSF เนี่ยครับ KUSA นะครับ เป็นกองทุนที่ผมทำคลิปสับเปลี่ยนนะครับ ถ้าเกิดใครไม่ดูไปดูนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าผมจะสับเปลี่ยนจากกองทุนอะไรนะครับ แต่ผมสับเปลี่ยนมาเป็นกองทุน USA นะครับ ตอนที่ได้ราคาสับเปลี่ยนเนี่ยเหมือนจะบวกแค่ 5 บาทนะครับ แต่ตอนนี้วันนี้เด้งขึ้นมาเป็น 22 บาทนะครับ ตอนนี้ก็บวกส่วนตัว K-World เนี่ยคือติดลบนะครับ ติดลบมาหลายวันแล้ว แต่ว่าก่อนหน้านี้ติดลบไป 20 บาทนะครับ เดี๋ยวก็ลงมาเหลือ 10 บาทนะครับ ตอน เหมือนจะขึ้นมาบวก แต่ก็ยังติดลบอยู่นะครับ ผมไปดูกราฟก็ขึ้นลงๆนะครับ แต่ ผมดูภาพรวมแล้วอนาคตอาจจะขึ้นนะครับ ตัวนี้ต้องเกริ่นก่อนนะครับว่าผมไม่ได้มาทำคลิปให้เชื่อหรือลงทุนตามนะครับ ผมมาทำในการซื้อของผมเองนะครับ ท่านควรจะพิจารณาหรือศึกษากองทุนนั้นๆก่อนจะซื้อนะครับ ไม่ต้องเลือกซื้อตามผมนะครับ หรือใครจะซื้อตามผม ก็ต้องทำใจนะครับว่ามันไม่ได้บวกทุกกองทุนนะครับ ผมก็ไม่สามารถที่จะการันตีได้ว่ากองทุนที่ผมจะซื้อจะบวกทุกกองทุนนะครับ อันนี้คือเป็นเพียงการตัดสินใจส่วนตัวว่าการศึกษาในเรื่องของกองทุนนั้นๆส่วนตัวนะครับ ไม่ได้ศึกษาไม่ได้แบบสอบถามจากผู้จัดการกองทุนโดยตรงนะครับ ผมก็เชื่อว่า ถึงจะเป็นผู้จัดการกองทุนนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเลือกกองทุนให้เราติดลบได้นะครับ ประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ก็ต้องพิจารณาบวกกับศึกษาข้อมูลจากคนอื่นด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ บอกอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับ โอเค ต่อมานะครับ เราจะมาซื้อกองทุนนะครับ กองทุนที่ผมจะซื้อในรอบเดือนตุลานะครับ ก็จะเป็น ผมมาเลื่อนดูในกองทุนที่แนะนำนะครับ คือรอบก่อนเนี่ยผมซื้อเป็นกองทุนตัวนี้ไปครับ ดัชนีเนี่ยก็คือกองทุนดังทั่วโลกนะครับ K-World เนี่ยนะครับ ซื้อไปก็ติดลบนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้ผมจะมาซื้อกองทุนตัวนี้ครับ KUSX นะครับ เนี่ยครับ ผมพูดย่อๆแล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับ กองทุนดัชนียักษ์ใหญ่ของอเมริกานะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมของกองทุนกันก่อน มาดูกราฟกันก่อนนะครับว่า น่าลงทุนไหม แต่จริงๆผมดูเบื้องต้นแล้วนะครับ วันนี้เด้งขึ้นมานะ ตอนแรกเนี่ยมันลงมาตรงนี้นะครับ แต่วันนี้เด้งขึ้นมาแล้วนะครับ เนี่ยครับ คือโดย 1 ปีเนี่ยนะครับ มันก็จะมีรอยหยักลงมาแนวต้าน แล้วก็เด้งขึ้นไปนะครับ เด้งขึ้นไปแล้วก็เด้งลงมา เมื่อวานเนี่ยผมดูเนี่ยมันยังไม่เด้งขึ้นนะครับ มันยังอยู่ตรงนี้ ผมเลยมองว่าจังหวะเข้าเนี่ยน่าจะสวยอยู่นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็ซื้ออยู่ดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาซื้อกองทุนตัวนี้นะครับ เป็นกองทุนที่แนะนำนะครับ ตัวนี้น่าจะอยู่ในกองทุนตัว ทั่วไปนะครับ สามารถขายผ่านแอปได้เลยอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น SSF เนี่ย เป็นกองทุนพวกภาษีนะครับลดหย่อนภาษีได้นะครับ ต้องไปขายที่ธนาคารนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาซื้อกองทุนนี้นะครับ เป็นกองทุนที่มีเงินปันผลด้วยนะครับ เดี๋ยวก็มาดูกัน ผมอย่างที่บอกนะครับ ผมไม่ได้ซื้ออะไรเยอะแยะนะครับ ไม่ใช่ นักลงทุนขนาดนั้นนะครับ ผมเป็นพนักงานที่อยากจะมีกองทุนเป็นของตัวเองนะครับ ก็ทยอยเก็บไป นะครับ อันนี้คือมาเริ่มเก็บรอบ2แล้วนะครับ ก็ซื้อกองทุนครับ กดยอมรับนะครับ ความเสี่ยงระดับ 5 ขึ้นไปนะครับ คุณต้องกด ยินยอมหรือยอมรับความเสี่ยงนะครับ ถ้าไม่ถึง 5 นะครับ 4 ลงไปเนี่ยจะไม่ได้กดตัวนี้นะครับ กดยอมรับนะครับ ก็วันนี้ก็ซื้อไปอีก 500 นะครับ รอบนึงนี้ซื้อไปอีก 500 นะ ผมก็พยายามกระจายเงินไปหลายๆทางนะครับ มีก็ให้บริษัทเก็บ ถ้าใครดูก็จะมีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับ ที่ผมให้บริษัทหักด้วยนะครับ ก็จะมีกองทุนที่มาซื้อเองนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็พยายามเทรดลงทุนอย่างนี้ด้วย ก็กดยืนยันนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตแล้วก็มาซื้อกองทุนเพิ่มเติมนะครับ ก็ซื้อไปเรียบร้อยนะครับ ผมซื้อในวันเสาร์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันที่ จะจัดสรรเนี่ยอาจจะใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ อาจจะใช้เวลานานนะ เดี๋ยว มาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ รายการเคลื่อนไหวรอจัดสรรนะ อาจจะใช้เวลาจัดสรร นานนิดหน่อยนะครับ ผมคิดว่าเกิน 3 วันทำการแน่นอนนะครับ อาจจะเป็นช่วงวันพฤหัสหรือวันศุกร์นะครับ หรืออาจจะนานกว่านั้นนะครับ เพราะ ซื้อในวันเสาร์นะครับ ไม่สามารถที่จะจัดสรรวันอาทิตย์ได้อยู่แล้ว วันจันทร์เนี่ยก็ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ รอไปเลยนะครับ ก็รอไปนะครับ รอรายการจัดสรรไปนะครับ คลิปนี้ผมก็มา อัปเดตแล้วก็ซื้อเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนใครที่ ถามผมมาบางทีเนี่ยมันไม่เด้งนะครับ ผมไม่สามารถตอบคำถาม เหตุผลที่ผมไม่ได้ตอบคำถามคอมเมนต์นะครับ มีอยู่ 2 อย่างนะครับ 1 คือผมไม่เห็นนะครับ มันไม่เห็นคอมเมนต์นั้นๆนะครับ 2 คือผมอาจจะยังไม่สามารถตอบคำถามคุณได้นะครับ เพราะบางทีผมก็ไม่รู้นะครับ ต้องบอกว่าผมไม่ใช่คนที่ รู้เรื่องกองทุนขนาดนั้นนะครับ คือผมรู้เท่าที่ผมเคยซื้อแล้วก็เคยศึกษามานะครับ อะไรที่ผมไม่มั่นใจผมก็อาจจะไม่ได้เข้าไปตอบนะครับ หรืออาจจะมองไม่เห็นนะครับ มีอยู่2อย่างนะครับ แล้วก็ ถามว่า ผมเห็นถ้าเกิดผมเห็นแล้วผมตอบไม่ได้นะครับ ผมก็พยายามศึกษาข้อมูลนั้นเพื่อจะมาตอบให้นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะรวบรวมคำถามที่ผมตอบไม่ได้นะครับ แล้วมาทำเป็นคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปธนาคารหรือว่าโทรไปสอบถามที่ ผู้จัดการกองทุนนะครับ เพื่อรวบรวมคำตอบมาให้กับ ผู้ติดตามแล้วกันนะครับ ที่สอบถามเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ผมก็มาอัปเดตแล้วก็ซื้อกองทุนเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็ฝาก กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ